สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน กระทรวงยุติธรรม ตั้งอยู่ที่ตำบลบางจาก อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช มีภารกิจหลักในการให้บริการประชาชนเกี่ยวกับคดีอาญา คดีครอบครัว และคดีกำกับการปกครอง เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยมีเจ้าหน้าที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนให้บริการในช่วงพักกลางวัน การเดินทางมายังสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครศรีธรรมราช สามารถเดินทางได้อย่างสะดวก โดยรถยนต์ส่วนบุคคล และบริการขนส่งสาธารณะประกอบด้วย รถโดยสารประจำทาง รถตู้ รถแท็กซี่ และรถจักรยานยนต์รับจ้าง โดยมีป้ายบอกทางที่ชัดเจน ทั้งยังสามารถค้นหาเส้นทางผ่านระบบ Google Map เพื่อความสะดวกในการเดินทางมารับบริการ มีป้ายบอกเส้นทางแผนผังภายในสำนักงานอย่างชัดเจน มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ ผู้ประสานงาน และช่องทางการติดต่อไว้ โดยจัดให้มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ เบอร์โทรติดต่อแสดงณจุดให้บริการ หรือทางเว็บไซต์ หากผู้รับบริการมีปัญหา สามารถติดต่อผู้ให้บริการได้โดยตรง ทั้งแบบออนไลน์ และออฟไลน์ มีการออกแบบพื้นที่ให้โล่งโปร่ง ไม่แออัด ปลอดภัย และมีแสงสว่างเพียงพอ มีสิ่งอำนวยความสะดวก อาทิ จุดชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ บริการฟรี Wi-Fi น้ำดื่ม บริการถ่ายเอกสารฟรี และตู้เก็บสัมภาระ มีห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะ แยกห้องน้ำชายหญิง และผู้พิการ มีที่พักคอยอย่างเพียงพอ มีการจัดสรรพื้นที่ จุดจอดรถสำหรับผู้รับบริการทั่วไป และผู้พิการอย่างชัดเจน มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย คอยช่วยเหลือ มีการจัดให้มีบัตรคิว เพื่อการให้บริการอย่างเป็นธรรม โดยจัดลำดับขั้นตอนการบริการ เพื่อให้ประชาชนสะดวกและไม่ต้องรอนาน มีการแสดงคิวให้บริการ การเผยแพร่ขั้นตอน กระบวนงาน และระยะเวลาให้บริการในรูปแบบสไลด์ผ่านจอภาพประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ผู้บริการทราบในทันที มีจุดแรกรับในการคัดกรองให้คำแนะนำและการจัดเตรียมเอกสารให้ความสำคัญกับผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ โดยจัดให้มีจุดบริการสำหรับผู้พิการบริเวณชั้นหนึ่ง มีจุดประเมินความพึงพอใจณจุดบริการที่ง่าย สะดวกต่อผู้ใช้บริการเพื่อสำรวจความต้องการ เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไข มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และจัดให้มีเขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะ มีการจัดพื้นที่สีเขียว และจุดพักคอยเพื่อให้ผู้บริการได้พักผ่อนหย่อนใจระหว่างการรอ หน่วยงานมีการส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่เด็กและเยาวชนจัดการขยะมูลฝอยตามแนวทางลดขยะให้เป็นศูนย์จนทำให้สามารถลดค่าธรรมเนียมการจัดการขยะมูลฝอยได้ มีระบบการจัดการน้ำเสียภายในหน่วยงานเพื่อมิให้ปล่อยน้ำเสียออกสู่ชุมชน และได้รับรางวัลด้านการจัดการน้ำเสีย ศูนย์ราชการต้นแบบ รณรงค์ให้มีการประหยัดน้ำและไฟฟ้ากำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศเพื่อลดการใช้พลังงานตามจุดต่างๆ ส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวและพลังงานทดแทน โดยติดตั้งโซลาร์เซลล์แทนหลอดไฟธรรมดาบริเวณทางเข้าออกสถานควบคุม และหน่วยงานได้มีการสำรวจสถานที่สำหรับติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปโดยมีแผนระยะยาวในการติดตั้ง มีกิจกรรมเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพื่อดูดซับก๊าซเรือนกระจก โดยการจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ ปลูกพืชผักสวนครัว ดอกไม้ประดับบริเวณพื้นที่ของหน่วยงานหมุนเวียนอยู่เสมอ หน่วยงานให้ความสำคัญกับบุคลากร โดยการสร้างแรงจูงใจในการปฏิบัติงานมอบของระลึกให้แก่เจ้าหน้าที่ในวาระครบรอบเกษียณอายุราชการ กิจกรรมจับรางวัลประจำปี มีการคัดเลือกข้าราชการเข้ารับรางวัล เข็มยุติธรรมธำรง และส่งเสริมการพัฒนาตนเองในรูปแบบต่างๆ มีงานบริการตามภารกิจของหน่วยงานในคดีอาญา คดีครอบครัว คดีกำกับการปกครอง รักษาทรัพย์สินและสิทธิประโยชน์ของผู้เยาว์ ดำเนินการด้านการควบคุม ดูแล แก้ไข บำบัดฟื้นฟู ป้องกัน พัฒนาพฤตินิสัย และสงเคราะห์เด็กและเยาวชน เพื่อป้องกันการกระทำผิดซ้ำ โดยมีการดำเนินงานตามนโยบายการดูแลเด็กและเยาวชน 4 ฝึก ดำเนินการด้านกิจกรรมชุมชน และประสานความร่วมมือ เพื่อพิทักษ์และคุ้มครองสิทธิเด็ก ร่วมกับเครือข่าย มีการบริการข่าวสารของหน่วยงาน เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ และเข้าถึงข้อมูลได้ด้วยตนเอง ผ่านทางเว็บไซต์หน่วยงาน และเว็บไซต์อื่นๆ www.info.go.th Facebook QR Code ข้อมูลข่าวสาร และ Line Official Account มีการให้บริการเชิงรุกทั้งงานคดีอาญา คดีครอบครัว คดีกำกับการปกครอง และการติดตามเด็กและเยาวชนหลังปล่อย แบบลงพื้นที่ และแบบออนไลน์ โดยผ่านระบบ D-Job Care มีระบบแจ้งเตือนข้อมูลต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Line การจองเยี่ยมออนไลน์ ผ่านระบบ D-Job e-Service การให้บริการเยี่ยมผ่านระบบ Conference นอกจากนี้ หน่วยงานร่วมมือกับแอปพลิเคชันทางรัฐ โดยประชาชนทั่วไปสามารถเข้าใช้บริการติดตามสถานะคดี และขอเบิกเงินกำกับการปกครองได้ตลอด 24 ชั่วโมง กรณีที่ผู้บริการมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามผ่านทางโทรศัพท์หมายเลข 075 99567 ต่อ 101 หน่วยงานมีบริการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม โดยการเชื่อมโยงข้อมูลผ่านระบบแลกเปลี่ยนข้อมูลกระบวนการยุติธรรม DXC เพื่อค้นหาข้อมูลทางคดี มีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการผลัดฟ้องของจำเลย โดยไม่ต้องเดินทางไปศาล มีคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ในส่วนงานต่างๆ ที่ทันสมัยค้นหาได้ง่ายผ่านเว็บไซต์ของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน หน่วยงานมีการจัดทำแผนและประชุมติดตามแลกเปลี่ยน เสนอแนะปรับปรุงผลการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวก เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือน มีการเพิ่มช่องทางการให้บริการเพิ่มขึ้น เพื่อความสะดวกรวดเร็วจาก 6 ช่องทางเป็น 11 ช่องทาง หน่วยงานมีระบบโทรศัพท์รับสายอัตโนมัติ และหมายเลขโทรศัพท์ภายในสำนักงาน เพื่อใช้ในการติดต่อประสานงาน ส่งต่อข้อมูล มีระบบเก็บข้อมูลผู้รับบริการ โดยจัดทำเป็นทะเบียนข้อมูลผู้รับบริการโทรศัพท์ call center เพื่อจัดเก็บเป็นฐานข้อมูลในการปรับปรุงการให้บริการ ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ทราบทันท่วงที มีการจัดทำคู่มือการให้บริการโทรศัพท์แบบมืออาชีพ เพื่อสร้างมาตรฐานในการให้บริการโทรศัพท์ หน่วยงานมีแผนบริหารจัดการความต่อเนื่อง BCP กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินต่างๆ มีการทบทวนซ้อมแผน ป้องกันและบรรเทาภาวะฉุกเฉินเป็นประจำทุกปี มีแผนการเตรียมสถานที่สำรองกรณีเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือภัยพิบัติประกอบด้วย สำนักงานยุติธรรมจังหวัด ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนสุราษฎร์ธานี และทัณฑสถานวัยหนุ่มนครศรีธรรมราช หน่วยงานมีการสนับสนุนและส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่เข้ารับการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงาน เพื่อให้มีความรู้และทันต่อสถานการณ์ สามารถนำมาพัฒนาการให้บริการได้อย่างมีมาตรฐาน ถูกต้อง รวดเร็ว หน่วยงานมีระบบเทคโนโลยีที่มั่นคง ปลอดภัย และน่าเชื่อถือ มีการกำหนดผู้เข้าใช้งาน ตลอดจนเก็บรักษาข้อมูล ผู้เข้าถึงข้อมูล มีการตรวจสอบระบบโดยการกำกับดูแลของศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง หน่วยงานมีความมุ่งมั่นตั้งใจ พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ให้เป็นศูนย์ราชการที่มีความสะดวกรวดเร็ว ทำให้ผู้รับบริการเกิดความประทับใจ พึงพอใจ และไว้วางใจ โดยเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบสามารถให้บริการประชาชนผ่านช่องทางการให้บริการออนไลน์ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และมีการกำหนดมาตรฐานการบริการ ซึ่งจากการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการประจำปีพุทธศักราช 2567 ผ่าน 2 ช่องทาง มีคะแนนความพึงพอใจคิดเป็นร้อยละ 93.73 และมีความแน่วแน่ที่จะพัฒนาให้เป็นหน่วยงานมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก ภายใต้วิสัยทัศน์เป็นองค์กรมาตรฐานสากล ด้านการพิทักษ์คุ้มครองเด็กและเยาวชน ในกระบวนการยุติธรรม พินิจด้วยรัก พิทักษ์ด้วยใจ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครศรีธรรมราช